ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงกล้าที่จะตะโกนสาปแช่งประมุขนิกายหกวิถีเป็นเพราะคิดว่าตนเองอยู่ระยะไกลและหากมีใครคิดจะเคลื่อนไหวกับเขาเขาก็สามารถหลบหนีได้ทันท่วงที เจ้าเป็นใครอย่ามาพูดจาไร้สาระ พวกข้าไม่ได้ดำลงไปใต้ทะเลแล้วจะเก็บเกี่ยวดวงชะตามารฝันได้อย่างไร ประมุขนิกายหกวิถีตะโกนสวนมาที่เฉินเซี่ยงเจ้ากำลังใส่ร้ายนิกายหกวิถีของพวกข้าหลายคนในที่นี้ล้วนมีดุลพินิจแยกแยะได้ ฉะนั้นมันไม่มีประโยชน์ที่เจ้าจะใส่ร้ายพวกข้า ฮ่าฮ่า เฉินเซี่ยงหัวเราะเสียงดังนิกายหกวิถีของพวกเจ้าเป็นสุนัขรับใช้หกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาตราบใดที่ยังมีสมองย่อมต้องดูออกว่าพวกเจ้ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่ ในยามนี้ทั้งราชันหมาป่าทองคำและราชันอสุนีบาตมารฝันต่างเชื่อว่านิกายหกวิถีได้ลงไปเก็บเกี่ยวดวงชะตามารฝันเพราะในสายตาของทั้งสองมองว่าหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาไร้ซึ่งความละอายและสามารถทำเรื่องต่ำช้าน่ารังเกียจได้แทบทุกอย่าง นิกายหกวิถีถ้าแน่จริงเจ้าก็ตอบคำถามข้ามาสิว่าหลายปีมานี้พวกเจ้าส่งคนมาที่ทะเลชางหลานเพื่อสิ่งใด เฉินเซี่ยงตะโกนเย้ยหยันไม่นานนี้ข้าอาศัยอยู่ที่เกาะมังกรแดงและเห็นว่าพวกเจ้าพยายามค้นหาอะไรบางอย่างโดยมีการเข่นฆ่าชนพื้นเมืองบนเกาะไปไม่น้อย เจ้าเป็นใครกันแน่ ประมุขนิกายหกวิถีแค่นเสียงอย่างเดือดดาล เป็นความจริงที่ว่าพวกมันเข้าสำรวจทะเลชางหลานมานานหลายปีทว่าพวกมันไม่ได้มีการค้นพบและการเก็บเกี่ยวอย่างไรนัก ข้าเป็นคนที่ถูกหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตากดขี่ข้าพบเจอความทุกข์ตรมมานานหลายปีแน่นอนว่าข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อล้างผลาญพวกสุนัขชั่วให้สูญสิ้น เฉินเซี่ยงตะโกนฟังข้าให้ดีๆภายในวัฏจักรท้าพิภพมีขุมกำลังมากมายที่เกลียดชังพวกเจ้าแน่นอนว่าพวกเราจะรวมตัวกันในสักวันและเมื่อวันนั้นมาถึงก็จะเป็นจุดจบของสุนัขชั่วอย่างพวกเจ้า ราชันหมาป่าทองคำและราชันอสุนีบาตมารฝันต่างรู้สึกว่าถ้อยคำของเฉินเซี่ยงฟังดูเข้าท่าแต่กระนั้นทั้งคู่ก็พากันส่ายหัวอย่างลับๆเนื่องจากหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตามีความแข็งแกร่งจึงเป็นเรื่องยากที่จะเอาชนะพวกมัน ทั้งสองคิดว่าแม้กระทั่งเผ่าปีศาจมารฝันและเผ่าสวรรค์มารฝันก็ยังเอาชนะหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาไม่ได้ง่ายๆแล้วจะนับประสาอะไรกับขุมกำลังในวัฏจักรท้าพิภพที่ได้การพัฒนา ฝากไว้ก่อนไอ้ตัวจ้อยรับรองว่าข้าจะตามหาเจ้าเพื่อคิดบัญชี ประมุขนิกายหกวิถีตะโกนข่มขู่จากนั้นเรือใบลำใหญ่จึงเลี้ยวกลับและจากไป ราชันหมาป่าทองคำไม่ได้คาดคั้นประมุขนิกายหกวิถีถึงเรื่องดวงชะตามารฝันดูเหมือนมันจะตัดใจจากดวงชะตามารฝันที่หายไป ไอ้หนูเมื่อครู่เจ้าพูดว่าจะล้างผลาญหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาอย่างนั้นหรือ ราชันอสุนิบาตมารฝันกล่าวถามจากระยะไกล แน่นอน เฉินเซี่ยงกล่าวตอบ ไม่เลวแม้มันจะเป็นเรื่องเพ้อฝันแต่ข้าหวังว่าเจ้าจะทำสำเร็จ ราชันอสุนิบาตมารฝันกล่าวด้วยรอยยิ้ม ข้าเห็นใจชาวพื้นเมืองอย่างพวกเจ้าจริงๆเฮ่ออในทุกที่ที่หกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาเหยียบย่างชาวพื้นเมืองย่อมได้รับความเดือดร้อนราชันหมาป่าทองคำกล่าวอย่างไรก็ตามข้าต้องบอกเลยว่าหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาไม่ได้จัดการกันได้ง่ายๆถ้าเช่นนั้นทำไมพวกเราไม่ร่วมมือกัน เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขารู้สึกได้ว่าทุกฝ่ายมีความเกลียดชังต่อหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตา ร่วมมือกันอย่างนั้นหรือ หากว่าพวกข้าสามารถทำได้เผ่าสวรรค์มารฝันย่อมร่วมมือกับเผ่าปีศาจมารฝันไปนานแล้วราชันหมาป่าทองคำกล่าวหากทั้งสองฝ่ายร่วมมือกันมันก็เท่ากับการขุดหลุมฝังตัวเอง แท้จริงแล้วหกเผ่าพันธุ์ดวงชะตาให้การก่อกำเนิดของพวกข้าซึ่งพวกมันได้ทำให้เผ่าสวรรค์มารฝันเป็นศัตรูกับเผ่าปีศาจมารฝันโดยต้องการให้พวกข้าคอยยับยั้งซึ่งกันและกัน ราชันอสุนิบาตมารฝันกล่าวถ้าพวกข้าร่วมมือกันก็จะมีพลังคำสาปที่ทำให้พวกข้าตกตาย ปรากฏว่าหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาใช้พลังคำสาปบีบบังคับสองเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังแห่งวัฏจักรมารฝันเสียอย่างนั้น เมื่อได้รับรู้ข้อเท็จจริงนี้เฉินเซี่ยงก็รู้สึกประหลาดใจไม่ใช่น้อย เกี่ยวกับพวกข้าสามารถกล่าวได้ว่าพวกข้าคือสองเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังที่สุดภายใต้อำนาจของหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตา วัฏจักรท้าพิภพเพิ่งก่อกำเนิด ดังนั้นสรรพสิ่งในวัฏจักรท้าพิภพย่อมไม่มีความแข็งแกร่งมากพอจะเอาชนะหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตา ราชันหมาป่าทองคำกล่าวภายใต้สถานการณ์นี้ข้าคิดว่าบางทีเจ้าก็ควรเก็บตัวเงียบเพื่อไม่ให้เผ่าพันธุ์ของเจ้าต้องสูญสิ้น เจ้ากำลังคิดผิด เพราะพวกข้าคือความหวังเดียวที่จะล้างผลาญหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาเนื่องจากพวกมันไม่ได้มีส่วนในก่อกำเนิดของพวกข้า เฉินเซี่ยงกล่าวพวกมันไม่ได้มีส่วนในการก่อกำเนิดของวัฏจักรท้าพิภพ ฉะนั้นพวกมันไม่อาจล่วงรู้ถึงการพัฒนาของพวกข้าซึ่งมันเป็นตรงกันข้ามกับพวกเจ้าเพราะพวกมันสมควรรู้เกี่ยวกับพวกเจ้าเป็นอย่างดีจึงแทบไม่มีหวังให้เอาชนะพวกมัน เฉินเซี่ยงได้รู้มาจากกวนหญิงว่าแม้สมาชิกระดับสูงของตระกูลกวนจะหวาดกลัวอำนาจพลังมารฝันทว่าพวกมันก็สามารถใช้งานอำนาจพลังมารฝันเช่นกัน หกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตามองว่าเผ่าสวรรค์มารฝันกับเผ่าปีศาจมารฝันมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นจนอาจเป็นภัยคุกคามในอนาคต ดังนั้นพวกมันจึงบีบให้ทั้งสองเผ่าพันธุ์ทำสงครามกันนั่นเอง พวกมันจัดให้ทั้งสองเผ่าทำสงครามภายในอาณาเขตชั้นเซียนเพื่อลดทอนความแข็งแกร่งของสองเผ่าพันธุ์อีกทั้งยังซื้อเวลาให้พวกมันค้นคว้าถึงวิธีการยับยั้งเผ่าพันธุ์ทั้งสองที่มีประสิทธิภาพ เอาเถิดในอนาคตเจ้าจะได้รู้ว่าการเผชิญหน้ากับหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาเป็นเรื่องที่ยากเย็นเพียงใด ราชันหมาป่าทองคำกล่าวข้าพบเห็นคนอย่างเจ้ามานักต่อนักแล้วและสุดท้ายก็ไม่มีใครฝ่าฝืนโชคชะตานี้ได้ ข้ารู้ว่าพวกเจ้าถูกบีบให้มาสู้รบกันที่อาณาเขตชั้นเซียน ฉะนั้นข้าจะไม่ว่าอะไรเกี่ยวกับการสู้รบระหว่างพวกเจ้าแต่ข้าขอไว้อย่างเดียวก็คืออย่าได้รุกรานพวกเราชาวพื้นเมือง เฉินเซี่ยงกล่าว พวกข้าไม่มีความคิดที่จะรุกรานพวกเจ้าแต่พวกเจ้าก็ควรจับตาดูสิ่งที่เกิดขึ้นให้ดีๆต้องไม่ลืมว่าหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาชอบใช้ลูกไม้สกปรกมีความเป็นไปได้ว่าพวกมันจะใช้อุบายต่ำช้ายุแยงให้พวกเจ้ามีความเกลียดชังต่อพวกข้า ราชันอสุนิบาตมารฝันกล่าว เข้าใจแล้ว อันที่จริงข้าหวังว่าพวกเจ้าจะติดต่อกับขุมกำลังแห่งอาณาเขตชั้นเซียนและพูดคุยกันอย่างเป็นมิตรเฉินเซี่ยงกล่าวถึงอย่างไรความร่วมมือก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย น้องชายเจ้าเป็นใครหรือ ราชันหมาป่าทองคำกล่าวถามหากเจ้ากล้ามาที่นี่เพียงลำพังก็มีความเป็นไปได้ว่าเจ้าเป็นผู้มีอำนาจและอิทธิพลของที่นี่ ข้าเป็นเพียงหน่วยสอดแนมเท่านั้น เฉินเซี่ยงกล่าวพวกข้าเป็นศัตรูกับหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตา ดังนั้นข้าก็เลยสะกดรอยตามฝูงสุนัขชั่วจากนิกายหกวิถีจนมาถึงที่นี่และได้เห็นการกระทำอันชั่วช้าของพวกมัน อย่างไรแล้วข้าต้องขอตัวก่อน กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็ควบคุมกระจกเทพหกวิถีทะยานหนีในทันที เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงจากไปไกลแล้วราชันหมาป่าทองคำก็กล่าวขึ้นว่าราชันอสุนีบาตมารฝันเจ้าคิดว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ที่เจ้านั่นจะเป็นคนเก็บเกี่ยวดวงชะตามารฝัน เป็นไปไม่ได้ เจ้านั่นอ่อนแอมากแม้มันจะมีสมบัติวิเศษที่ทรงพลังแต่มันไม่มีทางต้านทานพลังของดวงชะตามารฝันได้เจ้าสมควรรู้ดีว่าดวงชะตามารฝันทรงพลังเพียงใดราชันอสุนิบาตมารฝันกล่าว ถ้าเช่นนั้นฝ่ายที่น่าสงสัยมากที่สุดก็คือนิกายหกวิถีและบางทีพวกมันอาจได้รับคำสั่งจากหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาราชันหมาป่าทองคำพยักหน้า ยามนี้เฉินเซี่ยงที่นั่งอยู่บนกระจกเทพหกวิถีได้หัวเราะขึ้นว่าดูเหมือนเจ้าพวกงั่งเหล่านั้นจะไม่คิดว่าดวงชะตามารฝันตกอยู่ในครอบครองของข้าฮ่าฮ่าเห็นได้ชัดว่าพวกมันประเมินค่าต่ำไป พี่ใหญ่ดวงชะตามารฝันสมควรสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับเตาเทพท้าพิภพเสี่ยวจิงกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าเดาว่าหลังจากเตาเทพท้าพิภพกลืนกินดวงชะตามารฝันได้อย่างสมบูรณ์มันก็อาจดูดซับพลังงานจากผลึกสวรรค์และนำมาสกัดกลั่นได้อย่างง่ายดาย ข้าเองก็คิดเหมือนกันฮ่าฮ่าเฉินเซี่ยงหัวเราะดวงชะตามารฝันถือเป็นสมบัติล้ำค่าแห่งวัฏจักรมารฝันชัดเจนว่าการเดินทางครั้งนี้ทำให้พวกเราได้รับการเก็บเกี่ยวอย่างมหาศาล ยามนี้เฉินเซี่ยงได้รู้แล้วว่าหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตามีความแข็งแกร่งกว่าที่คิดเนื่องจากพวกมันครอบครองดวงชะตาแห่งวัฏจักรไว้อย่างมากมาย ดวงชะตาแห่งวัฏจักรมีพลังไร้ที่สิ้นสุดหากดวงชะตาแห่งวัฏจักรขนาดเล็กหลายดวงมาหลอมรวมกันก็สมควรกลายเป็นสมบัติวิเศษที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เต่าเทพท้าพิภพสมควรใช้เวลาในการกลืนกินดวงชะตามารฝันไม่รู้ว่าปัจจุบันมันไปถึงขั้นไหนแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวเขาต้องการนำเต่าเทพท้าพิภพออกมาตรวจสอบความคืบหน้าแต่ก็กังวลว่าเต่าเทพท้าพิภพอาจเปิดเผยกลิ่นพลังของดวงชะตามารฝันและนั่นอาจทำให้เผ่าสวรรค์มารฝันกับเผ่าปีศาจมารฝันค้นพบ ข้าต้องไปที่เกาะมังกรแดง เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับนำตราหยกสื่อสารออกมาติดต่อหาเฉินเจินอีและคนอื่นๆเจินอีปัจจุบันพวกเจ้าอยู่ที่เกาะมังกรหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ไม่พวกเราออกมาจากแดนหยวนเหนือแล้ว เฉินเจินอีกล่าวข้ากำลังพาพี่สาวเสวียหญิงไปพบพี่สาวข้า พวกเจ้ากำลังเดินทางไปวังเทียนมู่อย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามพวกเจ้ามีเรื่องเร่งด่วนอะไรหรือ ใช่เป็นเรื่องของเจ้าแม่นพา พี่สาวเสวียหญิงบอกว่ามีวิธีปลุกร่างแยกของเจ้าแม่นพา เฉินเจินอีกล่าวเจ้าแม่นพาสมควรรู้อะไรหลายอย่างที่สำคัญพวกเราต้องการค้นหาแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่เพราะดวงชะตาเทียนมู่มีความสำคัญต่อพวกเราเป็นอย่างมาก ถ้าเช่นนั้นพวกเจ้าต้องระวังตัวให้มากบางทีนิกายหกวิธีอาจเพ่งเล็งไปที่วังเทียนมู่แล้ว เฉินเซี่ยงกล่าว เจ้าเองก็ต้องระวังตัวเช่นกัน เฉินเจินอีกล่าว หากเป็นเมื่อก่อนเฉินเจินอีจะไม่ปล่อยให้เฉินเซี่ยงเดินทางเพียงลำพัง แต่ปัจจุบันนางรู้แล้วว่าตนเองประเมินเฉินเซี่ยงต่ำเกินไป แน่นอนว่าเสวียหญิงไม่ได้บอกเล่าเรื่องของเฉินเซี่ยงมากเกินไปมิฉะนั้นเฉินเจินอีจะต้องตกตะลึงกับเรื่องราวของเขาอย่างแน่นอน ปัจจุบันวังเทียนมู่มีเรื่องสำคัญต้องเร่งจัดการทางด้านเฉินเซี่ยงไม่สามารถเข้าสู่วังเทียนมู่จึงไม่อาจยุ่งเกี่ยวกับเรื่องต่างๆของพวกนางได้ เฉินเซี่ยงมุ่งหน้าไปยังเกาะมังกรแดงโดยมีความตั้งใจจะเก็บเกี่ยวมุกนภาจากที่นั่นนอกจากนี้เขายังห่วงกังวลถึงความเป็นอยู่ของตระกูลมังกรแดงเนื่องจากตระกูลมังกรแดงมีความภักดีต่อตัวเขาในฐานะเทพเจ้ามังกรสีชาติ เขามองว่าหากตระกูลมังกรแดงไม่ได้รับการสนับสนุนก็เป็นเรื่องยากที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งให้มีมากขึ้น เฉินเซี่ยงได้เห็นความแข็งแกร่งของเผ่าปีศาจมารฝันและเผ่าสวรรค์มารฝันแล้วซึ่งเขามองว่าทั้งสองเผ่าพันธุ์สามารถเอาชนะขุมกำลังแห่งอาณาเขตชั้นเซียนได้อย่างง่ายดายแต่โชคยังดีที่เผ่าพันธุ์ทั้งสองไม่คิดจะรุกราน ปัจจุบันเฉินเซี่ยงไม่อาจรู้ได้ว่าหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรหรือไม่ เพราะแม้ว่าอาณาเขตชั้นเซียนจะถูกปิดกั้นจากอาณาเขตชั้นเทพแต่หากกวนหญิงสามารถลงมาที่อาณาเขตชั้นเซียนได้ก็มีความเป็นไปได้ว่าหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาอาจยังมีช่องทางลับที่เชื่อมต่อกับอาณาเขตชั้นเซียน หกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาต้องการให้เผ่าปีศาจมารฝันทำสงครามกับเผ่าสวรรค์มารฝันภายในอาณาเขตชั้นเซียนโดยเป็นการถ่วงดุลความแข็งแกร่งของสองเผ่าพันธุ์เอาไว้เพื่อไม่ให้เผ่าพันธุ์ทั้งสองมีโอกาสโค่นล้มพวกมันนั่นเอง ข้าจำเป็นต้องมีแนวร่วมจำนวนมาก เฉินเซี่ยงตระหนักดีว่าหากต้องการควบคุมสถานการณ์ของอาณาเขตชั้นเซียนเขาจะไม่มีทางทำสำเร็จด้วยตัวคนเดียว แม้ปัจจุบันเขาจะมีตระกูลเฉินตระกูลมังกรแดงและนิกายมังกรเก้าสวรรค์เป็นแนวร่วมแต่ความแข็งแกร่งโดยรวมนั้นยังห่างไกลจากเผ่าสวรรค์มารฝันและเผ่าปีศาจมารฝัน เฉินเซี่ยงไม่มีความคิดจะสู้รบกับเผ่าสวรรค์มารฝันและเผ่าปีศาจมารฝันแต่สิ่งที่เขาจะทำก็คือการมีขุมกำลังที่ทรงพลังเพื่อสร้างความหวั่นเกรงให้กับเผ่าสวรรค์มารฝันและเผ่าปีศาจมารฝัน ท้ายที่สุดแล้วเขาก็คือเทพบิดรแห่งวัฏจักรท้าพิภพจึงไม่อาจทนให้ขุมกำลังจากวัฏจักรอื่นดูถูกดูแคลนเช่นนี้ แม้ว่าเผ่าสวรรค์มารฝันกับเผ่าปีศาจมารฝันจะไม่ได้มีความเป็นปฏิปักษ์ต่อเขาแต่การต่อสู้ระหว่างสองเผ่าพันธุ์ก็เป็นหนึ่งในแผนการของหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาที่ถือเป็นศัตรูตัวฉกาจของเขา หกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาสมควรใช้ดวงชะตาแห่งวัฏจักรให้การก่อกำเนิดและส่งเสริมเผ่าพันธุ์ทั้งสองจนมีความแข็งแกร่งถ้าเช่นนั้นข้าเองก็สมควรทำได้เช่นกัน จู่ๆเฉินเซี่ยงก็ฉุกคิดถึงประเด็นนี้ขึ้นมาได้ ก่อนหน้านี้ราชันหมาป่าทองคำและราชันอสุนีบาตมารฝันได้บอกว่าเผ่าพันธุ์ของพวกมันถูกสร้างโดยหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาจึงเป็นเรื่องยากที่พวกมันจะเอาชนะหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตา วัฏจักรท้าพิภพก่อกำเนิดโดยที่ข้าไม่ได้ตั้งใจหากจะให้สร้างวัฏจักรแห่งใหม่ข้าก็ทำไม่ได้อย่างแน่นอนเฉินเซี่ยงจับปลายคางครุ่นคิดแต่หากวัฏจักรท้าพิภพก่อกำเนิดขึ้นมาได้อย่างทรงพลังข้าก็ควรสร้างสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังแห่งวัฏจักรท้าพิภพได้ สำหรับสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังของวัฏจักรท้าพิภพณปัจจุบันส่วนมากมักเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากวัฏจักรอื่น เกี่ยวกับความอ่อนแอของสิ่งมีชีวิตที่กำเนิดจากวัฏจักรท้าพิภพสมควรมีสาเหตุมาจากการไม่ได้รับการส่งเสริมของดวงชะตาท้าพิภพ เมื่อพิจารณาถึงประเด็นนี้เฉินเซี่ยงก็นึกถึงเผ่าพันธุ์เทียนมู่ที่ภายหลังมีการแยกออกเป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจวิญญาณหนีกัว เผ่าพันธุ์ปีศาจวิญญาณหนีกัวเป็นหญิงสาวที่ทรงพลังและมันสมควรสร้างขึ้นจากดวงชะตาเผ่าพันธุ์เทียนมู่ ในอดีตเผ่าพันธุ์เทียนมู่สมควรได้รับการส่งเสริมจากดวงชะตาเทียนมู่จึงทำให้พวกนางมีความแข็งแกร่ง เฉินเซี่ยงตั้งข้อสันนิษฐานหากพวกนางได้ค้นพบดวงชะตาเผ่าพันธุ์เทียนมู่ก็สมควรมีความแข็งแกร่งทบทวียิ่งขึ้น ปัจจุบันข้าครอบครองเพียงดวงชะตาขนาดเล็กหากข้าต้องการสร้างสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังก็ไม่รู้ว่าจะต้องพึ่งพาพลังของมหาวงชะตาท้าพิภพหรือไม่ เฉินเซี่ยงมาที่อาณาเขตชั้นเซียนนานแล้วและแม้เขาจะรู้สึกว่ามหาวงชะตาท้าพิภพให้การสนับสนุนพลังแก่เตาเทพท้าพิภพแต่เขาก็ไม่เคยสื่อสารกับมหาวงชะตาท้าพิภพโดยตรง ดูเหมือนข้าจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือจากมหาวงชะตาท้าพิภพ เฉินเซี่ยงกล่าวเจ้านั่นซ่อนตัวอยู่ในมหาดินแดนทั้ง10ตลอดเวลาไม่รู้ว่าเจ้านั่นได้มีการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงพิจารณาแล้วว่าจะรอให้เตาเทพท้าพิภพกลืนกินดวงชะตามารฝันให้เสร็จสิ้นเสียก่อน หลังจากนั้นเขาจะทดลองติดต่อกับมหาวงชะตาท้าพิภพผ่านทางเตาเทพท้าพิภพ แน่นอนว่าเขาต้องการหยิบยืมพลังของมหาวงชะตาท้าพิภพเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังแห่งวัฏจักรท้าพิภพ ข้าสมควรมาถูกทางแล้ว วัฏจักรท้าพิภพทั้งทรงพลังและมีความพิเศษฉะนั้นสิ่งมีชีวิตของที่นี่จะอ่อนแอว่าผู้มาเยือนจากวัฏจักรอื่นได้อย่างไร ก่อนหน้านี้ราชันหมาป่าทองคำออกปากชื่นชมว่าวัฏจักรท้าพิภพมีสภาพแวดล้อมที่ดีมากแต่ทว่ามันดูถูกในความอ่อนแอของสิ่งมีชีวิตแห่งวัฏจักรท้าพิภพ แม้ราชันหมาป่าทองคำกับราชันอสุนีบาตมารฝันจะพูดว่าพวกมันไม่คิดจะรุกรานขุมกำลังพื้นเพของอาณาเขตชั้นเซียนแต่นั่นเป็นเพียงทัศนคติของพวกมันเพียงสองคนและไม่มีใครยืนยันได้ว่าคนอื่นๆในเผ่าพันธุ์ของพวกมันจะมีทัศนคติเช่นเดียวกันหรือไม่ เผ่าพันธุ์ทั้งสองสมควรมีประชากรนับหมื่นล้านเฉินเซี่ยงขมวดคิ้วพวกมันมีจำนวนมากเกินไป อีกทั้งยังค่อนข้างแข็งแกร่ง เฉินเซี่ยงคิดว่าด้วยประชากรกว่าหมื่นล้านย่อมมีคนชั่วช้าปะปนอยู่ไม่น้อย นอกจากนี้6ตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตายังอาจเคลื่อนไหวอย่างลับๆ ปัจจุบันเฉินเซี่ยงนอนอยู่บนกระจกเทพ6วิถีโดยกำลังขบคิดถึงเรื่องต่างๆด้วยความหนักใจ พี่ใหญ่มีบางอย่างลอยอยู่ด้านหน้า จู่ๆเสี่ยวจิงที่ควบคุมกระจกเทพ6วิถีก็ได้แจ้งเตือนกับเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงผุดลุกขึ้นนั่งและเมื่อมองไปยังทิศทางเบื้องหน้าเขาก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่แลเห็น ปรากฏว่าเบื้องหน้ามีพระราชวังขนาดใหญ่ลอยอยู่บนท้องฟ้า เมื่อมองสังเกตรูปทรงของพระราชวังลอยฟ้าเฉินเซี่ยงก็จดจำได้ว่ามันคือวิหารท้าพิภพที่ออกจากมหาดินแดนทั้ง10ไปพร้อมกับฮังเจียนเทียน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ